ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN เนาะวันนี้ผมจะพาไปทำ คีย์เฟรมให้เคลื่อนไหวตามวัตถุที่เราต้องการเนาะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับผมไป โอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปตัวอย่างมันก็แปลกๆไปหน่อยเนาะ <laughs> มันแปลกๆนิดนึงโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันดีกว่าเนาะหยุดก่อน ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคไปดูกันได้โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะผมทีนี้ ผมก็มีตัวอย่างคลิปประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูเดิมๆก่อนเนาะ โอเคนะครับผมประมาณนี้แหละซึ่งในคลิปนี้ผมจะทำให้มันเป็นประมาณว่าถือแว่น8บิตนะซึ่งเราไม่มีใช้ในชีวิตจริงเราก็ไปเอารูปในเน็ตมาแทนนะทำท่าหยิบแว่นขึ้นมาปึ๊บยกขึ้นมาสวมใส่หน้าปึ๊บทีนี้ให้มันคาอยู่ที่ใบหน้าของเราเหมือนเราใส่แว่นนะยกนิ้วโป้แว่นยังคาอยู่จบคลิปประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็ได้หาแว่นมาแล้วแหละเนาะเสร็จแล้ว ก็ลาก แว่นปลอมๆของเรามาใส่ ในไทม์ไลน์ ในส่วนของวิดีโอนะแต่ว่าของเราจะเป็นรูปแทนเนาะรูปแว่น เราก็ขยายตัวรูปเนี่ยให้มันเท่ากับตัวคลิปเลยเนาะปึ๊บ ทีนี้ก็ปรับขนาดตามที่ เราต้องการเนาะ ก็เอาอิงตามขนาดแว่นจริงนะผมให้มันเข้ากับใบหน้าเนาะ ไม่ใช่เจ้าใหญ่เบิ่มขนาดนี้มันแปลกๆนะ <laughs> เนาะมันแปลกๆเอาแบบเหมือนของจริงก็ได้อะ ประมาณนี้ ประมาณนี้อันดับแรกเนี่ย ขอแนะนำว่าให้ล็อกตัว ไทม์ไลน์ของวิดีโอหลักก่อนเนาะล็อก ไปล็อกไปเลยเนาะเสียงจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งไปก็ได้เนาะโอเคทีนี้เราจะยุ่งแค่ในส่วนของตัวแว่นเนาะก็ให้ลากตัวแว่นของเราเนี่ยมาไว้ด้านใต้สุดเลยนะไว้ข้างในเลยเนาะ ดูในส่วนของ Effect Control นะครับผม ให้กดตรง Keyframe ตรงนี้นะ Toggle Animation นะทั้งหมด3อันเนาะ Position Scale แล้วก็ตัวนี้เนาะตัวปรับองศานะฮะปึ๊บ3ตัวนี้อันนี้ปิดไปก่อนเนาะปั๊บจะได้ไม่งง เราจะเริ่มทำการ Keyframe แล้วนะครับผมอันดับแรกเนี่ยให้กด Space Bar ปึ๊บ หนึ่งทีปั๊บให้เห็นมือนิดนึงก่อนทีนี้ก็มาที่ตัวของแว่นนะฮะโอเคเราก็คีย์ไปอย่างนี้นะฮะคีย์ไปทีละเฟรมเนาะถ้าเรากดลูกศรไปเนี่ยตัวแว่นมันจะขยับแทนเนาะ ประมาณนั้นนะฮะก็กดตรงใต้หน้าจอ preview นะครับผมกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปทีละนิดทีละนิดทีละเฟรมนะเพื่อความละเอียดในการคีย์เฟรมนะครับผม ก็หมุนหมุนเอานะจะหมุนตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็จะง่ายกว่านะฮะปึ๊บ ไปเฟรมปึ๊บ ปึ๊บ ทีละ2เฟรมก็ได้เนาะเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนใกล้เสร็จเนาะเพื่อความสั้นของคลิปนะฮะผมไม่ให้มันยาวจนเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องแบบทำละเอียดยิบขนาดนี้ก็ได้นะข้ามไปแบบกด spacebar ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ก็ได้เนาะแต่ว่า ผมอยากให้มันละเอียดนิดนึงเนาะเพื่อความแบบเนียนๆเนียนๆโอเคทีนี้เราก็มาถึงใบหน้าเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยทีนี้ก็ในส่วนของหน้าเนาะมันก็จะมีขยับ นิดๆหน่อยๆนะก็ขยับตามบ้างเพื่อความนวดเนียน ทีนี้เราก็ทำการ keyframe เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมเส้นสีฟ้าเนี่ยคือเส้น keyframe ของเรานะตรงนี้เห็นไหมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆขยับแล้วก็หายไปนะประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราลอง play ดูนะฮะจะสังเกตเห็นไหมฮะตัว keyframe เนี่ยแรกๆเนี่ยทีนะหลังๆมันเริ่มหยาบแล้วนะเริ่มหยาบลองดู ปึ๊บ อาจจะดูสั่นๆนิดนึงนะฮะแว่น ขาดของขาดของขาด โอเคประมาณนี้เนาะประมาณนี้จึ๊บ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 อาจจะเฮ้ย เป็นไงล่ะ ยังรออันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบทำซูมภาพแบบอย่างเงี้ยซูมเข้าโดยที่แว่นตามไปด้วย โดยที่แว่นแบบมันติดอยู่กับมือนะฮะก็ให้ทำการ รวบคลิปกับภาพ2อันนี้ฮะรวบเข้ากันแล้วก็เนสเลยนะรวม2อันนี้เข้าด้วยกันเป็นชิ้นเดียวเนาะปึ๊บประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะติดกันแล้วแหละ เห็นไหมมันจะติดกันละเราอยากจะซูมแบบคลิปตัวอย่างนะประมาณนี้ ซูมใกล้ๆก็ได้นะซูมเข้าไป ปึ๊บ นี่ขยับตามขยับตามเลยอ่ะ ชึบ ชึบ ประมาณนี้ปั๊บ ทีนี้ กดตัวนี้เพื่อทำการหยุดการซูมไปก่อนช่วงนี้นะ ตัดไปแล้วเราก็ปุ๊บ ขยับมาเฟรมนิดนึง 2-3 เฟรมก็ได้นะ แล้วก็ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปชัดๆประมาณนี้ ซูมอย่างนี้ก็ได้นะ ซูมห่างๆหน่อยนะ ให้มีช่วงแบบ ห่างๆนิดนึงปรื๊ดประมาณนี้เหมือนคนตาบอดเลยนะฮะ โอเค ลองดู ฟืบไงล่ะเฮ้ย ปั๊บ พังประมาณนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ ถ้าอยาก มีลูกเล่นเพิ่มก็ลองเล่นดูนะฮะ ผมก็ทำคลิปสอนทำลูกเล่นต่างๆไว้ให้พอประมาณนะฮะผม โอเค หลังจากดูจบกันแล้วเรียบร้อยนะฮะผมเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ มันก็ง่ายนะสำหรับ keyframe นะ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆจนคล่องเนี่ย ผมว่าใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็เสร็จนะ keyframe สั้นๆตามคลิปที่ผมทำตัวอย่างอะจริงๆแป๊บเดียวเนาะเร็วมาก ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทำแล้วติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าจะทักมาทางแฟนเพจ Facebook ZAGTEEN ได้นะครับผม โอเคนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ให้หน่อยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เราเจอกันใหม่กับคลิปเทคนิคแล้วก็การใช้งานเอฟเฟกต์หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ